สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมบอยอิงบาเทอร์นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาสักงานแก้ที่ขานะครับ รอบที่แล้วเราก็ลงสีกันไปแล้วนะครับห้าชั่วโมงแล้ววันนี้เราก็จะมาสักกันอีกห้าชั่วโมงนะครับเดี๋ยวงานจะเป็นยังไงเพื่อนๆไปรับชมกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยใครที่ยังไม่กดติดตามผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอเริ่มจากการผสมสีละกันนะครับสีที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อเรเดียนนะครับสีม่วงส่วนมากอะสีที่ผมได้มาเนี่ย ผมก็จะมาผสมเอาเองนะครับ แต่ว่าเฉดสีที่ร้านผมเนี่ยมีประมาณร้อยกว่าเฉดนะครับแต่ว่าผมก็ชอบผสมสีเองนะครับ ก็สวยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับตามคติประจำใจของผมเลย แล้วธรรมชาติของสีม่วงเนี่ยคือมันจะเป็นสีที่เหนียวมากนะครับผมก็จะผสมมิกเยอะหน่อยหนึ่งสักสี่ห้าหยดนะครับ ก็ การใช้มิกของผมเนี่ยก็คือถ้าเกิดสีไหนเหนียวผมก็จะใส่มิกเยอะสีไหนไม่ค่อยเหนียวผมก็จะใส่ไม่ค่อยเยอะนะครับอย่างเช่นสีเหลืองสีแดงเนี่ยบางทีผมก็ไม่ใส่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดสีน้ำเงินสีฟ้าสีม่วงนี่พวกนี้ผมก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับ สีจะได้ติดง่ายนะครับเวลาผสมมิกแล้วก็เวลาเช็ดก็จะเช็ดง่ายด้วยนะครับหลังจากนี้ผมก็จะมาล้างเจ้ายาวิเศษนี้ออกนะครับ อ่าผมจะทิ้ง ยาชาไว้สักประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วผมก็พันซีลแรปไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาล้างออกให้หมดด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ผมแนะนำว่าควรจะล้างออกให้หมดเลยนะครับไม่งั้นมันอาจจะทำให้เป็นแผลนะครับย้ำนะครับว่าล้างออกให้หมดล้างด้วยแอลกอฮอล์ออกให้หมดนะครับล้างจนไม่ให้ผิวมันลื่นเลย แล้ววันนี้เข็มที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อ ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ Ultra นะครับเป็นเบอร์สิบสามนะครับผมจะใช้เข็มโค้ง อ่าแล้วผมก็จะเริ่มจากสีเข้มขึ้นไปก่อนนะครับเริ่มจากสีเข้มแล้วค่อยๆไล่ขึ้นไปหาเฉดอ่อนทีละเฉดนะครับ แล้วมาถึงเฉดสีที่สองนะครับ เฉดนี้จะเป็นเฉดที่ผมผสมขึ้นมาเองนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบผสมสีมากเลย ตามสไตล์เลยสวยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ และตอนนี้ผมก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วเหมือนกัน งานแก้เนี่ยรอบแรกเราไม่ต้องลงให้สีเข้มมากนะครับ ก็ลงเป็นสีรองพื้นไว้ก่อน เพราะว่างานแก้เนี่ยเราต้องซ้ำสองรอบอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ต้องเน้นให้มันแน่นมากนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะเป็นแผลได้ เพราะว่า เวลาเราเห็นสีมันไม่เนียนอ่ะ เราก็จะไปย้ำมันอีกนะครับ ก็ส่วนตัวผมผมก็จะค่อยๆนวดสีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอมันลอกนะสีมันก็จะ drop มันก็จะเห็นงานเก่านิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วเราก็มาซ้ำอย่างนั้นมันถึงจะเนียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาสู่ชั่วโมงที่สามแล้ว ผมก็ต้องค่อยๆไล่สีไปทีละกลีบละกลีบนะครับ ก็จะรีบมากก็ไม่ได้ เพราะถ้าเกิดมันไปโดนเส้นสีเหลืองเนี่ย เดี๋ยวเส้นมันก็จะหายไปนะครับ ก็ต้องช้าๆใจเย็นๆ แล้วอีกอย่างงานนี้เป็นงานแก้ด้วย ถ้าเกิดไปย้ำมันมากๆ ไปย้ำมันบ่อยๆเนี่ย อาจจะทำให้เป็นแผลได้นะครับ ก็ถ้าเกิดตรงไหนมันไม่ชัวร์ว่ามันจะมิดหรือไม่มิดเนี่ยก็ปล่อยไว้เลย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราก็ต้องมาย้ำสีอยู่ดี แล้วตอนนี้เราก็ผ่านกันมาห้าชั่วโมงแล้วนะครับใกล้จะเสร็จงานแล้วใกล้จะจบงานวันนี้แล้วนะครับช่างก็ปวดหลังเต็มทีแล้วลูกค้าก็นอนปวดขาแล้ว แล้วดอกไม้ดอกนี้นะครับผมก็จะให้กลีบเนี่ยเข้มกว่าอีกดอกนึงนะครับก็ทำไมไม่รู้เหมือนกันไม่มีเหตุผลแต่ว่าผมอ่ะไม่อยากได้ดอกไม้หลายๆสีนะครับ ก็อยากคุมโทนให้มันเป็นสีม่วง ก็เลยไปเล่นสีระหว่างสีเข้มกับสีอ่อนเอาซะมากกว่านะครับ แล้วโทนสีสำหรับงานแก้ที่ผมเลือกใช้ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นพวกสีม่วงนะครับสีฟ้าน้ำเงินหรือว่าจะเป็นสีเขียวมิ้นท์ก็ได้นะครับ สีชมพู อ่าเพื่อนๆก็ ควรจะหลีกเลี่ยงพวกสีแดงสีเหลืองสีส้มนะครับสีโทนนี้สักให้เนียนยากมากนะครับสักงานแก้ให้เนียนเนี่ยยากมากๆผมไม่ค่อยจะ ผมไม่ค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่นะครับหรือว่า ใครที่สามารถทำเฉดสีแดงสีส้มสีเหลืองสักทับได้เนี่ยก็ลองแนะนำผมเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปทำดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบงานเพียงเท่านี้นะครับวันนี้เราก็สักกันไปห้าชั่วโมงได้ดอกไม้มาสองดอกนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับหรือถ้าเกิดสนใจงานก็ติดต่อมาทางไลน์ที่ทิ้งได้อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ